สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการเริ่มต้น มีไพ่ของความรู้สึกที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินจากมา หรือการที่เราเดินถอยออกมาจากความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาของคุณ โอกาสที่เราให้กับเขาไปแล้วในวันนั้น เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาคิดการกลับมาทบทวนกลับมาชั่งใจในตัวของเราเอง มีพลังงานไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญคือความเหน็บหนาวความโดดเดี่ยวความอ้างว้าง มีคนที่ทิ้งให้เราโดดเดี่ยวในความหวัง ในความหวังที่เราเชื่อมั่นในตัวของเขาว่าเขารักเราว่าเขาแคร์เรา แต่ในสิ่งที่เขากระทำไว้กับเรา มันช่างเจ็บปวดเหลือเกินนะ มีพลังงานไพ่เก้าถ้วย เก้าถ้วยคือพลังงานไพ่ความเจ้าชู้ความหลอกลวงความไม่จริงใจ หรือเป็นไพ่ของคนที่รักเพศเดียวได้ เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มสำหรับคนคนนั้น ในความรู้สึกของคุณมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญคือความทุ่มเทความเอาใจใส่การดูแล ชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่ดูแลอะไรแล้ว ทุ่มเทให้กับอะไรแล้ว คุณทุ่มเทด้วยหัวใจ คุณทุ่มเทด้วยความรู้สึกของคุณมีพลังงานไพ่ควีนออฟครับ ราชินีถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำ ถ้วยแห่งความรู้สึกสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่อธิษฐานขอพรในเรื่องความรักอยู่นะ หรือการที่เราขอหัวใจของเราคืนมา หัวใจที่เคยบอบช้ำ หัวใจที่ไม่เคยเห็นค่าในวันนั้น เราอาจเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในมุมของเราในที่ของเราในแบบของเรามีพลังงานไพ่สิบถ้วย สิบถ้วยความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัว ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลากว่าจะรักกว่าจะผูกพันกว่าจะสร้างอนาคตกว่าจะเป็นครอบเป็นครัวกว่าเราจะ มีการที่มีความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันมีคนที่กำลังคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นครอบเป็นครัวกันมีพลังงานไพ่ คามานะครับเป็นไพ่ของผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ ต้องแก้ที่พฤติกรรม ต้องแก้ที่การกระทำนะมีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ คนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูล คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว เหมือนคุณเป็นคนที่เหมือนพ่อดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาในทุกอย่าง ทุ่มเทให้กับเขาในทุกๆเรื่อง คนที่เข้มแข็งคนที่พร้อมที่จะปกป้องกับคนที่รักกับคนที่แคร์คนที่พร้อมที่จะมีอนาคตและความหวังและความฝันไปด้วยกัน Two of Cups ความรัก ความห่วงใยความผูกพัน มีคนที่รักคุณมาก มีคนที่คิดถึงคุณ มีคนที่อยากพูดคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณ หรือการที่สองหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทาง เดินแห่งความรัก มีคนที่อยากมองตา และสัมผัสแววตาที่อบอุ่นลึกเข้าไปในความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรัก การพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน ทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้า มาผิดหวังมาเสียใจนะ ในตอนนี้มีคนที่กำลังเรียนรู้ในวันที่ไม่มีคุณมันเหมือนความพลัดพรากแห่งความรักที่เขากำลังคิดถึงวันที่รักวันที่แคร์วันที่ผูกพันมีไพ่ของความโลเลใจโลเลความคิดวกวน ความคิดสับสนของเขาคนนั้น อาจเป็นฝ่ายเราที่มันเหมือนกับความรู้สึกที่ balance และชั่งใจในความรู้สึกของเราว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะรอเขาคนนั้น คนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดไปนะมีพลังงานไพ่คุณเป็นคนที่หายากและคุณเป็นอิสระและไม่มีใครที่เทียบคุณได้นะ ในความรู้สึกในตอนนี้การดูแลและการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องปัจจุบันของคุณมีไพ่ของการที่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะตระหนักในอนาคตและในกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ คุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาคำพูดคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้หัวใจคนก็เปลี่ยนได้นะมีพลังงานไพ่รากัสการตื่นรู้การตื่นตัวความชัดเจนความ ไม่แน่นอนมันมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ไม่แน่นอนและความรู้สึกที่ไม่แน่ใจมันอาจเป็นฝ่ายเราที่กำลังตัดสินใจอยู่ในตอนนี้เรามีความหวังหวังเรามีความฝันเรามีความสุขที่อยู่กับตัวของเราเองการรักตัวเองมากขึ้นการดูแลตัวเองมากขึ้นและการเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสไพ่ของสิบใบนะ ในตอนนี้มีพลังงานไพ่ในความรู้สึกในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้มีไพ่ไพ่ของการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังได้รับและผลแห่งการกระทำของเขาเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกในวันที่รู้ใจว่าใครคือคนที่ผูกพันและใครคือคนที่เขารักและใครคือคนที่เขาแคร์ เขาอยากถามใจคุณว่าคุณยังรักว่าคุณยังแคร์เขาอยู่หรือเปล่า มีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้อาจมีพลังงานไพ่ความคิดถึงที่เขากำลังส่งความคิดถึงและเขากำลังแอบหวงกำลังแอบหึงในอนาคตข้างหน้ามีการพบมีการเจอมีการปรับความเข้าใจมีการพูดคุยและมีการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรมีพลังงานไพ่การรอคอยนะมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทุ่มเทเราได้แต่เฝ้ารอเราได้แต่เฝ้ารอคอยเขาที่อยู่ในความรู้สึกของเราเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในแบบของเราหรือการที่เราเลือกที่จะปล่อยไม้เท้าหนึ่งไปแล้วถือไม้เท้าของคุณมีทั้งความหวังในอนาคตข้างหน้าในโลกใบนี้ในโลกแห่งความเป็นจริงและความเป็นไป Knight of Wands Knight of Wands คือพลังงานเพื่อความกระตือรือร้นความมุ่งมั่นการต่างกันโดยระยะทางความรักที่ห่างไกลกันทำให้ใจคนเปลี่ยนทำให้ความรู้สึกเปลี่ยนแต่คุณเป็นคนที่ไม่เปลี่ยนใจคุณยังรักคุณยังคิดถึงเขาคนนั้นที่อยู่ห่างไกลของคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการบล็อกกันไปหรือสำหรับบางท่านมีการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการติดต่อการสื่อสารหรือมีพลังงานไพ่การทุ่มเทของคุณคุณเป็นคนที่ปกป้องกับคนที่คุณรักคุณจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่คุณรักและคุณจะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์คนที่ไว้ใจทำให้เราเจ็บปวดที่สุดในวัน ที่เราเจ็บในวันที่เราเสียใจเขากลับไม่เคยหันกลับมามองไม่เคยหันกลับมาแคร์สำหรับบางท่านอาจมีการที่กำลังเริ่มที่จะปล่อยวางกับอดีตที่ผ่านมาของคุณการที่จะตัดใจจากความรู้สึกที่เป็นห่วงความรู้สึกที่รักความรู้สึกที่ผูกพันมันคงยากมันต้องใช้เวลาและกาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดของคุณมีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาที่หมุนเปลี่ยนเวียนไปคุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและวันเวลาคุณจะอยู่เหนือแห่งวันเวลาและโชคชะตาในตัวของคุณนะสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุไฟนะครับมีพลังงานไพ่ The Magician The Magician คือพลังงานไพ่การเรียนรู้หรือการวนกลับหรือการหวนคืนหรือการเริ่มต้นเป็นไพ่ของ Infinity ที่อยู่บนหัวเนี่ยคือการที่มีคนที่วนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งเขาอยากวนกลับคุณเคยเรียนรู้พฤติกรรมเคยเรียนรู้นิสัยคุณอ่านความคิดคุณอ่านความรู้สึกของเขาได้ในวันนั้นเราอาจจะรู้ถึงคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงเราให้อภัยกับเขาได้ในวันที่เรารักในวันที่เราแค้นเลิกในวันที่เราเริ่มที่จะหมดใจเป็นฝ่ายคุณที่จะตัดสินใจว่าคุณยังพร้อมให้อภัยกับเขาอยู่ไหมมีพลังงานไพ่การเริ่มต้นที่ดีมีพลังงานไพ่ The Empress The Empress คู่กับราชาเป็นไพ่ของ The Emperor กับ The Empress นี่คือคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่อยู่เคียงข้างในยามทุกข์ในยามสุขในยามเศร้าในยามเสียใจจะมีคนคนหนึ่งที่ดูแล ซึ่งกันและกันคอยห่วงใยคอยถามในความรู้สึกซึ่งกันและกันคนที่แคร์คนที่รักคนที่พร้อมที่จะเคียงคู่กันหรือการที่คุณกับเขาสร้างบุญมาด้วยกันถึงนำพาโชคชะตานำพาให้เราได้มาพบเจอกันมีแผนการติดต่อมีคนกำลังส่งข้อความไปง้อคุณหรือการติดต่อเขาอยากให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขาเขาอยากรู้ใจคุณว่าคุณยังรักว่าคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมมีพลังงานไพ่ Nine of Cups กัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีมีคนที่อยากไปพบมีคนที่อยากไปเจอมีคนที่อยากนัดคุณไปเคลียร์ใจหรือนัดคุณไปทานข้าวได้นะหรือการที่ได้มาเจอกันแล้วในตอนนี้เหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังหาของขวัญไปง้อคุณหรือไปฝากคุณเพื่อที่จะให้คุณให้อภัยกับเขานะมีพลังงานไพ่ใน King of Pentacles สิบเหรียญความเป็นครอบเป็นครัวความมั่นคง มีคนคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นครอบเป็นครัวเคยมีเงินเก็บเคยมีบ้านเคยมีรถคิดถึงวันที่เคยเป็นบ้านคิดถึงวันที่เคยเป็นความอบอุ่นสำหรับบางท่านอาจมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านมีการวาดหวังถึงเรื่องอนาคตที่จะเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันมีคนที่เหมือนใจตอนนี้เขากำลังคิดสับสนวกวนในตัวของเขาว่าคุณยังพร้อมให้อภัยหรือคุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่อยากขอโทษมีคนที่อยากพูดคำว่าเขาเสียใจในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปเขาจะทำให้วันที่เราได้มาพบวันที่เราได้มาเจอเป็นวันที่มีความสุขในทุกๆวันและมีพลังงานให้การที่แก้ไขปัญหาในตัวตนของเขาการพูดคุยและการแก้ไขปัญหาซึ่งกันและกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงในตอนนี้ขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันในตัวตนของเขาคนนั้นนะครับมีพลังงานไพ่ใน Knight of Cup นะคนคนนี้เป็นคนที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มหรือการที่ไปพบเจอใครใครก็ไม่ได้จริงใจกับเขาไม่ได้แคร์เขาไม่ได้สนใจเขาไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณคุณเป็นคนที่เหมือน The Emperor ดูแลเขาตลอดเวลาทุ่มเทให้เขาคุณเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกแคร์ความคิดแคร์จิตใจของเขานะมีพลังงานไพ่การตื่นรู้การคิดได้ในวันที่อยู่ห่างไกลในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาไม่เหลือใครเขาคิดถึงคุณเป็นคนแรกเสียใจในสิ่งที่กระทำลงไปทำไมในวันนั้นเขาถึงทำให้คนที่รักเขาที่สุดต้องเจ็บปวดได้นะมีพลังงานไพ่ความฝันความหวังหรือมีพลังงานไพ่ตอนนี้มีคนที่กำลังฝันถึงคุณคิดถึงคุณเขาคิดถึงความฝันที่มีคุณหรือการที่เขาหลับตาลงข้างใดเขาเห็นแต่ภาพคุณเขาเห็นแต่เรื่องราวต่างๆที่มีคุณเขาอยากให้ความฝันและความหวังของเขาเป็นวันที่เป็นจริงที่ได้กลับมาพบที่ได้กลับมาเจออยากให้คุณมาพบอยากให้คุณมาเจอเขาอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่เดอะซันความสุขความสมหวังความสำเร็จคนคนนี้อาจเป็นคนที่มีความโดดเด่นในชื่อเสียงในแวดวงสังคมอยากกลับไปเห็นรอยยิ้มแววตาที่อบอุ่นคุณคือเสียงหัวเราะคุณคือรอยยิ้มคุณคือเป้าหมายสำหรับเขามีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมภ์ลัคนากุม คุณคือหนึ่งเดียวแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใคร พลังงานไพ่การที่มีความรู้สึก ทุกคนมีความรู้สึกมีอารมณ์และความรู้สึก ทุกคนพลาดได้ผิดได้พลั้งได้เผลอได้แต่อย่าพลาดบ่อยการผิดแล้วแก้ไขในสิ่งที่ทำผิดลงไป The Star นี่คือการที่มีคนที่อยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาจะทำทุกๆอย่างให้คุณไว้ใจให้คุณเชื่อใจให้คุณเชื่อมั่นกับเขานะมีพลังแห่งการตามตื้อตามง้อขอโอกาสกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Moon ความคิดถึง มีคนที่กำลังโหยหาและกำลังคิดถึงคุณหนักมาก เขาฝากความคิดถึงไปกับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเข้าไปในหัวใจเข้าไปในความรู้สึก หรือต่างฝ่ายต่างคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่ มันเหมือนความรู้สึกของคุณก็มีความรู้สึกเดียวกัน ความเป็นห่วงใยความดูแลและความห่วงใยนะ มีพลังงานไพ่ King of Cup มีไพ่ของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม การเดินหน้าการที่มีคนที่กำลังเดินทางไปพบหรือการที่ในเส้นทางเดินนี่มีทั้งอุปสรรคมีทั้งขวากหนามมีทั้งปัญหาในความรักก็เช่นกันความรักคือการอยู่ร่วมกันการใช้หัวใจการใช้ความรู้สึกการลบลดอารมณ์ ซึ่งกันและกันนะ ในตอนนี้มีพลังงานไพ่ King of Cup คือไพ่ของความรู้สึกของเขาอยากถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง เขายังรอรอคอยคุณอยู่ในที่ของเขาในที่ที่เคยมีคุณอยู่ เขากำลังเห็นแต่ภาพคุณเห็นแต่เรื่องราวที่มีคุณนะ มีพลังงานไพ่สองไม้เท้า มีไพ่ของสิบไม้เท้า การกระทำ เป็นเครื่องพิสูจน์คนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือตอนนี้เขากำลังมีการทุ่มเทในเรื่องการงานความรับผิดชอบเยอะความรับผิดชอบมากในตัวของเขาเอง มีพลังงานไพ่ Six of Cup คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมมีสิ่งเก่าๆมีสิ่งที่คุ้นเคยระหว่างคุณกับเขาที่เหมือนมีความรู้สึกที่แลกใจซึ่งกันและกันไว้ มันเป็นเหมือนของที่อยู่ในหัวใจของเขา ในตอนนี้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักเขาแคร์คุณมากแค่ไหน เขาอยากอยู่เคียงข้างกับคนที่เขารักกับคนที่เขาแคร์คุณคือคนที่สำคัญ เหมือนตอนนี้เขารู้ว่าเขารักคุณสุดใจนะครับ มีไพ่ของ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางเดินแห่งชัยชนะ ทุกเรื่องราวเส้นทางเดิน มันเหมือนกับการที่เขาอยากมีคุณอีกครั้งหนึ่งในทุกเรื่องราวที่มีการกระทำร่วมกับคุณในแบบแผนในแรงผลักดันคุณคือคนที่ทำให้ชีวิตของเขามีแรงผลักดันที่ก้าวต่อไปในทุกๆวัน ในทุกวันที่มีคุณเขาอยากพบเจอคุณในวันที่เราไม่ได้พบในวันที่เราไม่เจอในวันที่เราไม่ได้เห็นหน้ากันเขาอยากเห็นหน้าคุณในทุกๆวันและเล่าเรื่องทั้งความรู้สึกทั้งความหวังและความฝันให้คุณได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ การเรียนรู้ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันนะครับ ความรักคือการเริ่มต้นที่อยู่ร่วมกันความไว้ใจความเชื่อใจ ความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน ต่างฝ่ายต่างให้กับความรู้สึกที่แท้จริงนะขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นเช่นไรนะครับ มีพลังงานไพ่ใน Queen of Pentacles Queen of Cup เป็นพลังงานไพ่ราชินีถือถ้วยนะ ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่นิ่งแล้ว เป็นฝ่ายเราที่เฉยชาไป เราไม่อยากผิดหวังอีก เราไม่อยากเสียใจอีกกับคำพูดเก่าๆ กับคำพูดเดิมๆ กับคำสัญญาเก่าๆ คำสัญญาเดิมๆ แล้วทำผิดคำมั่นคำสัญญา หกเหรียญเป็นไพ่แห่งการที่เหมือนการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน หรือความช่วยเหลือหรือมีคนที่กลับมาขอความช่วยเหลือจากคุณในเรื่องการเงินมีไพ่พลังงานไพ่ในการปิดกั้นในตอนนี้มันเหมือนกับการที่ในวันที่เขามีความเจ็บปวด ในวันที่เขาหันไปทางไหนแล้วไม่มีใครที่เข้าใจในความคิดในความรู้สึกของเขา เขาคิดถึงคุณมากนะ มีพลังงานไพ่จัตติชาวตุลลัคนาตุล กฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอ ใครผิดคำมั่น ใครผิดสัญญา ใครผิดข้อตกลง กรรมกำลังทำงาน หรือมีไพ่พลังงานไพ่การที่ความเด็ดเดี่ยวของคุณ ถ้ากลับเข้ามาแล้วไม่ได้ชัดเจนหรือไม่ได้จริงใจกัน ก็อย่ากลับเข้ามานะ ในตอนนี้เราอยากได้รับกับความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกที่แท้จริงที่ได้เข้ามาในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะ The Temperance ใจที่ผูกพันจิตที่ผูกมัด มันเหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขามีใจที่ผูกพันกับคุณมาก ยิ่งเขาพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรู้สึกยิ่งรักความรู้สึกยิ่งทวีคูณในความรู้สึกของเขาในตอนนี้มีพลังงานไพ่การกลับไปพูดการกลับไปคุยการกลับเข้ามาเคลียร์ใจซึ่งกันและกันในตอนนี้มีคนที่วางแผนการที่จะกลับไปง้อคุณไปขอโทษคุณเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินไปง้อคุณนะ มันเหมือนกับความรู้สึกในตอนนี้ของเขามีพลังงานไพ่ Two of Cups มีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดี โชคดีที่แค่ไหนในวันนั้นที่เขาได้อยู่กับคุณ แต่เขาไม่เคยไขว่คว้าในโชคดีที่ได้อยู่กับคุณ เขารู้แล้วว่าคุณคือความรักว่าคุณคือความรู้สึกว่าคุณคือห่วงใย หรือตอนนี้เขากำลังอยู่ในสถานะที่เหมือนกับความรู้สึกที่ขมขื่นใจในวันที่กลับมารู้ใจคงไม่มีหน้าที่จะกลับไปง้อคุณ แต่ตอนนี้เขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วที่จะได้หัวใจของคุณกลับคืนมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งนะ เขาอยากให้คุณมีความรู้สึกเดียวกันกับเขา เขาคิดถึงคุณมาก เขาโหยหาคุณมากนะ เอ่อ ขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ มีไพ่ของเดทนะครับ การจบการเลิกราการหย่าร้าง เป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้ในวันที่เหมือนกับความรู้สึกที่เขาไปเรียนรู้ในสิ่งต่างๆมา หรือเขากำลังไปเรียนรู้ในกรรมของเขาในสิ่งที่เขาทำลงไป ในวันที่เขาหมดผลกรรมของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังตื่นรู้และกำลังคิดได้ว่าใครคือความรักว่าใครคือคนที่เขาไม่อยากพรากรักจากคุณอีกแล้วมีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความห่วงใยถ้วยแห่งสายน้ำความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันที่มันเหมือนก้องอยู่ในความรู้สึกต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วรู้ใจต่างฝ่ายเหมือนกับความรู้สึกที่มองตาแล้วเข้าไปในความรู้สึกเดียวกันความไว้ใจและความเชื่อมั่นนะมีพลังงานไพ่ในสิบเหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบนะมีพลังงานไพ่ The Temperance สายใยที่ผูกพันความรู้สึกเดียวกันหรือการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนมีคนที่อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงมีคนที่อยากสร้างอนาคตร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่ง King of Swords คนที่มีฟอร์มเยอะคนที่มีฟอร์มมากกำลังลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ The Tower การจับได้การโป๊แตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เขาก็รู้นะว่าคุณอาจจะไม่ไว้ใจหรือไม่ได้เชื่อมั่นเขาแต่ตอนนี้เขาต้องทำให้คุณไว้ใจและให้คุณกลับมารักให้คุณกลับมาแคร์ให้คุณกลับมาสนใจกับเขาให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะมีไพ่แห่งการที่คุณกับเขายังไม่ได้หมดผลวิบากกรรมร่วมกันที่ยังต้องมาพบมาเจอกันในตอนนี้มีคนที่กำลังหวนกลับและหวนคืนเขาอยากเดินหน้าง้อคุณก่อน take action คุณก่อนเขาจะตามง้อคุณเขาจะตามอ้อนวอนคุณเขาจะทำให้คุณให้โอกาสกับเขาให้ได้แต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามกับหัวใจว่าจะพร้อมให้โอกาสกับเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเข้าไปในหัวใจและในความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะหมอต้นก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ